สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับและท่านผู้มีจิตศรัทธาเลื่อมใสในองค์ปึงเถากงมาหลักเมืองกงมานะครับวันนี้ผมนายทรงศักดิ์แซ่ตั้งนะครับจะได้มาอธิบายวิธีการตั้งโต๊ะไหว้รับเจ้าที่ถูกต้องนะครับพร้อมทั้งบรรยายอธิบายถึงลักษณะของมงคลต่างๆที่เราใช้ในการตั้งไหว้นะครับเพื่อที่ว่าพวกเราทุกคนจะได้สืบสานประเพณีอันดีงามของชาวจีนที่ว่าสืบสานกันมานับพันปีนะครับ อันดับแรกนะครับกระถางธูปการตั้งกระถางธูปบูชาเทพเจ้าปึงเถากงมาหลักเมืองกงมานะครับ เราปกติกระถางธูปจะอยู่ด้านในแต่เนื่องด้วยว่าผู้ที่มีจิตศรัทธามาร่วมกราบไหว้บูชาขอพรองค์ปึงเถากงมาเป็นจำนวนมากไม่มีเอ่อจะไม่สามารถ เข้าไปปักธูปด้านในได้สะดวกดังนั้นจึงตั้งกระถางธูปไว้ด้านหน้าต้อนรับองค์ปึงเถากงมา เวลาเราตั้งกระถางธูปไหว้ ไหว้รับเทพเจ้าที่ผ่านหน้าบ้านเราปกติแล้วเราจะตั้งไหว้เพื่อที่จะหันคนไหว้หันหน้าเข้า เทพเจ้าจะนั่งอยู่ด้านในแต่ถ้าเราไปไหว้จากด้านนอกออกมาอย่างนี้นะครับก็ความหมายคือเทพเจ้าท่านผ่านแค่ด้านหน้าไม่เข้ามาประทับที่ มณฑลพิธีนะครับ การตั้งกระถางธูปไหว้มีธูปมงคลสามดอกไหว้ เป็นธูปมังกรในการต้อนรับ จะมีคำอักษรมงคลเขียนติดอยู่ที่แท่งธูปนะครับ ตรงกลางเขาจะเขียนว่า ฮะแกเพ่งอังก็คือความหมายคือให้มีโชคให้ครอบครัวร่มเย็นเป็นสุขพวกชายนี่ก็คือโชคลาภเพิ่มเพิ่มทวีอันนี้เราสามารถไหว้อธิษฐานขอพรให้กับครอบครัวของเราและทุกๆคนที่มาร่วม ไหว้บูชาองค์ปึงเถากงมาได้นะครับ อีกด้านหนึ่งจะเขียนเขาว่า ชายฉายอุ่งเก่าก็คือว่าโชคลาภมาถึง จะเขียนเหมือนกันสองด้านเวลาเราเราตั้งธูปมังกรนะครับเราสังเกตดูตรงกลางจะมีตัวหนังสือสองข้างจะเป็นมังกร ส่วนเวลาเราหันนะครับ จะอธิบายวิธีการหันธูปให้ ตัวมังกรต้องหันหน้าเข้าหาธูปต้นตรงกลางนะครับเวลาเราหันเราต้องหันอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับตัวอักษรจะต่างกันไปแล้วตัวนี้จะเขียนว่าหออุ่งลายคือสิ่งที่เป็นมงคลต่างๆดีๆนะครับเข้ามาในชีวิตของเรา ส่วนอันนี้ ใช้ที่ตัวบรรยายเมื่อกี้นี้ ใช้อุ้งใช้ ใช้แล้วก็อุ่งเก่าก็หมายถึงว่าโชคลาภเข้ามาหานะครับก็จะมี กระถางธูปประธานเทพประธานและตรงกลางส่วนกระถางธูปกำยานสองข้างนี้ให้ควันหอมโดยเราจะใช้ เราจะใช้ธูปกำยานนะครับจุดตำลึงทองจุดแล้วก็วางไว้ข้างในนี้นะครับวางไว้ในนี้นะครับแล้วก็จุดเพื่อให้ควันหอมขึ้นมาบูชาเทพนะครับ เป็นการต้อนรับเทพเจ้านะครับ นี่ครับจะใส่ไว้ในนี้ไว้ก่อนเดี๋ยวจะได้ถึงเวลาจะได้จุดได้เลย อืม กระถางธูปประธานอยู่ตรงกลางกระถางธูปบริวารอยู่สองข้างเป็นกระถางธูปกำยาน ส่วนเทียนเทียนใหญ่นี้จะอยู่รอบนอกสุดอยู่วงนอกสุด สังเกตดูถ้าการปักเทียนที่ถูกต้อง คำว่า สิ่งที่เป็นมงคลสูงสุดที่เราต้องการจะอยู่ด้านขวามือแล้วรองมาก็อยู่ซ้ายมือแต่ว่าเทียนมังกรนี้ใช้อักษรมงคลสี่ตัว ฮะแกก็คือทั้งบ้านทั้งครอบครัวนี่ครับฮะแกทั้งบ้านทั้งครอบครัวและผู้มาร่วมไหว้ทุกท่านนะครับแล้วก็เพ่งอังเพ่งอังนี่ก็คือร่มเย็นเป็นสุขแคล้วคลาดปลอดปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวงมีการเสริมมงคลให้ มณฑลพิธีนี้โต๊ะพิธีนี้ก็คือส้ม ไต่กิก ส้มนี้คนจีนเรียกว่าไต่กิกไต่กิกไต่แปลว่าใหญ่กิกหมายถึงว่ามหามงคลก็คือมงคลที่ใหญ่ๆที่ยิ่งใหญ่เราตั้งไว้สองข้างมณฑลพิธีตรงโต๊ะด้านหน้า นี่ครับ นี่ครับ ดูด้านนั้นด้วยนะครับด้านนี้ด้วย ที่ตัวส้มจะห้อยคำว่าฮก คือไต่กิกแล้วก็มีไต่หลีไต่กิกก็คือมหามงคลคือส้มไต่หลีก็คือตัวฮกนี้ก็คือ โชคลาภกำไรมหาศาลนะครับ สองข้างเนื่องด้วยการบูชาเทพ ทางภาคพื้นของเราเนี่ยปึงเถากงม่าเป็นหลักหลักเมืองกงม่าเป็นหลักแต่ก็ยังมีเทพพื้นพื้นท้องถิ่นอยู่ก็คือเทพทางไทยเราก็สามารถบูชาได้ด้วยการตั้งขันพานขันห้าอันนี้จะเป็นพานหมากพลูบายศรีหมากพลูเพื่อแสดงการคารวะ ต่อเทพเจ้าที่เป็นเทพทางไทยนะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งจะเป็น เป็นพานขันห้าอันนี้เขาจะแต่งขันห้าใส่ไว้ที่พานบายศรีเลยเพื่อจะคารวะ ต่อองค์เทพเจ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ และหากว่าการจัดการต่างๆประมาทพลาดพลั้งสิ่งใดก็ขอขมาด้วยขันห้านี้ครับไม่เกิดโทษใดๆให้เกิดแต่สิริมงคลขึ้นมาอันนี้จะเป็นบายศรีนะครับบายศรีใหญ่ บายศรีใหญ่คือเนื่องด้วยมีเทพทางไทยด้วยโดยเฉพาะองค์เจ้าพ่อเอ่อเจ้าปู่คูเย็นเจ้าปู่มเหศักดิ์ เราก็น้อมคารวะท่านด้วยบายศรี กระถางเอ่อ จะมีโถน้ำมนต์ โถน้ำมนต์ แช่ยอดทับทิมแล้วก็ ใบส้มก็คือใบของเนี้ยใบส้ม ก็คือ ใช้เป็นน้ำมนต์ก่อนจะใช้จะมีการเสกก่อนด้วยคาถา มหากรุณา อันนี้ก็คือน้ำมนต์มหากรุณาธารณีสูตรก็คืออันนี้ล้อมรอบเป็นคาถาบูชาพระโพธิสัตว์กวนอิมน้ำที่เราใส่ในขันในโถเนี่ย จะได้รับพลานิสงส์จากมนต์คาถาที่ล้อมรอบแล้วก็เวลาจะทำพิธีจะต้องมีการสวดอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็จะใช้น้ำมนต์เนี่ยประพรมมณฑลพิธีทั้ง ทั้งบัลลังก์เทพที่ท่านมาสถิตแล้วก็เครื่องสักการะบูชาต่างๆแล้วก็ มณฑลพิธีโดยรอบทั้งหมดเลยพวกนี้จะพรมหมด แล้วก็น้ำที่เหลือนี้จะประพรมให้กับผู้ทำพิธีเจ้าพิธีแล้วก็ผู้ที่มาร่วมสักการะบูชาเราก็จะประพรมให้เพื่อที่จะชำระมณฑลพิธีให้สะอาดบริสุทธิ์แล้วก็ชำระ ท่านผู้ที่มามีจิตศรัทธามาร่วมถวายบูชานี้ให้เกิดความบริสุทธิ์ผ่องใส การการที่ว่า เรา ได้ประพรมน้ำเทพมนต์นี้แล้ว กายเราใจเราจะเกิดความบริสุทธิ์สดชื่นแจ่มใสเหมือนกับพานทองที่ว่าเวลาเราขอพรเรามีพานทองมาเพื่อที่จะรับโชคลาภสิ่งอันเป็นสิริมงคลจากองค์เทพเจ้าได้ ดังนั้นจึงต้องมีการประพรมน้ำมนต์ก่อนโดยน้ำมนต์นี้ต้องเสกก่อนนะครับแล้วก็มาประพรมให้ หลังจาก เราประพรมน้ำมนต์ที่มณฑลพิธีเสกน้ำมนต์ประพรมน้ำมนต์ที่มณฑลพิธีเสร็จเรียบร้อยประพรมให้กับคนที่มาร่วมไหว้ เราก็จะถึงขั้นตอนที่ว่า ให้เจ้าภาพประธานของพิธีเจ้าภาพจุดธูปจุดเทียนบูชา เมื่อเจ้าภาพจุดธูปจุดเทียนบูชาเสร็จ เจ้าพิธีจะทำพิธีสวด แล้วก็ กล่าวคำถวายสักการะบูชาอัญเชิญองค์เทพเจ้าโดยจะมีคำอธิษฐานคำสวดเป็นภาษาจีน น้อมถวายสักการะบูชาแล้วก็น้อมรับเสด็จ องค์ปึงเถากงมาหลักเมืองกงมาแล้วก็หุกโจ้พอศักก็คือ คุณพระพุทธและพระโพธิสัตว์ทุกพระองค์ จูอุ๋ยฮกซิงจูอุ๋ยฮกซิงนี่ก็คือ รวมเทพเจ้าทุกๆพระองค์ทั่วทั้งจังหวัดขอนแก่นคำว่าจูอุ๋ยนี่คือทุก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 ท่านทุกเทพทุกองค์ฮกซิงนี่คือเทพเจ้าหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำจังหวัด จะมีการบอกวันเดือนปีที่เราไหว้ วันเดือนปีที่เราไหว้แล้วก็จุดประสงค์ที่เราไหว้ก็คือน้อมถวายเครื่องสักการะบูชาอันเป็นมงคลต่างๆเหล่านี้ให้แก่เทพเจ้าทุกพระองค์ ตอนท้ายก็จะเป็นคำ ตอนท้ายก็จะเป็นคำอธิษฐานขอพร ต่างๆนะครับ ซึ่ง เจ้าพิธี จะอ่านองค์การอัญเชิญ องค์เทพเจ้าเสร็จเรียบร้อยเป็นภาษาจีนก็จะนำกล่าวเป็นภาษาไทยอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่ผู้ที่มาร่วมไหว้จะได้เข้าใจความหมายและได้อธิษฐานด้วยปากของตัวเองเลยได้ขอพรเทพเจ้า หลังจากที่เราเจ้าพิธี ทำพิธีเสร็จ ก็จะมีการจุด จุดเอา องค์การ น้อมส่งไปให้ท่านก็คือจุดที่เทียนมงคลนี้แล้วก็ใส่ที่กระถางธูปนี้ จะมีเทพบริวารหรือว่าเทพชั้นรองๆลงมานำสารมงคลตัวนี้ไปน้อมถวายให้แก่องค์ปึงเถากงมาหลักเมืองกงมาและเทพเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ได้รับรู้ว่าพวกเราผู้มีจิตศรัทธาได้ร่วมกัน อัญเชิญเครื่องสักการะบูชาอันเป็นมงคลเหล่านี้เพื่อที่จะมาถวายแก่องค์ปึงเถากงมาหลักเมืองกงมาและตลอดถึงเทพยดาทุกพระองค์นะครับ ด้านหน้านะครับเดี๋ยวขออธิบายนิดนึงด้านหน้าจะเป็นคำมงคล สองข้างเราประดับด้วยเทียงเถาจี เทียงเถาจีนี้ก็คือกระดาษที่ใช้บูชาเทพเบื้องสูงเราจะใช้ในพิธีมงคลต่างๆเวลาเราไหว้บูชา แล้วก็จะมีตัวอักษรมงคล สองข้าง พอเทพเจ้าหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาหาเข้ามาประทับที่มณฑลพิธีคำมงคลอย่างนี้จะเป็นด่านแรกที่เราจะขอจากท่านเราขออะไร หนังหัวแกสูงหนีหนีห่อ นางคนหัว ปรองดองสามัคคีกลมเกลียวแกก็คือบ้านสูงก็คือราบรื่น หนีนี้ก็คือทุกๆปีตัวสุดท้ายคือห่อ ก็คือดี แปลรวมกันก็คือ ทุกคนในครอบครัวรักใคร่ปรองดอง ครอบครัวร่มเย็นราบรื่นดีทุกๆปี แล้วอีกด้านหนึ่งจะเขียนเขาว่า เพ่งอังอยู่อี โปโปเกา เพ่งอังนี้เป็นใช้คำทั่วไปเลยที่ใช้บูชาเทพขอพรคำว่าเพ่งอังนี้ก็คือร่มเย็น อยู่อีสมปรารถนาโปโปเกา ทุกๆย่างก้าวที่ก้าวไปให้ขึ้นเจริญรุ่งเรืองสู่ที่สูงตลอดไม่มีตกต่ำนะครับ ส่วนลายมังกร ต้อนรับเทพเจ้าตัวนี้เรียกว่าฉึงคุง ฉึงคุงนี้จะเป็นผ้าที่ใช้ต้อนรับเทพเจ้าตั้งโต๊ะไหว้บูชา จะมีอักษรมงคลสี่ตัว ฮะแกเอ้ยฮะเจ๋ง ฮะเจ๋งนี้ก็คือปวงประชาทั้งหมดเลยไม่ไม่เฉพาะบ้านเดียวปวงประชาทั้งหมด ที่มาร่วมสักการะบูชาเพ่งอังก็คือแคล้วคลาดปลอดภัยร่มเย็นเป็นสุขเพ่งอัง คราวนี้เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในเอ่อโต๊ะด้านหน้าที่ร้านจะจัดเป็น สองชั้นโต๊ะชั้นด้านในจะบูชาจะเป็นของเจ้าภาพท่านตั้งเครื่องบูชาเพื่อเสริมสิริมงคลให้ ผู้ที่มาร่วมไหว้นี้ได้รับอานิสงส์ผลบุญได้รับอานิสงส์โชคลาภ กับท่านเจ้าภาพด้วย ส่วนด้านโต๊ะชั้นด้านด้านนอกนี้จะเป็น กระเช้าผลไม้มงคลต่างๆที่ผู้ที่มีจิตศรัทธาเลื่อมใสมาร่วมไหว้กับท่านเจ้าภาพนะครับ
แถวนี้เลยป่ะ อันเฮียตั้งแถวนี้ได้ไหม
ตั้งได้ครับ เดี๋ยวเราไปดูโต๊ะด้านในนะครับจะได้อธิบายเข้าทางไหนดีทางนี้ เดี๋ยวขอเก้าอี้ขอเก้าอี้มามายืนก่อน เดี๋ยวนะครับ
ไม่เขียนชื่อใช่ไหม ไม่เขียนชื่อให้
โต๊ะชั้นด้านในนะครับ จะตั้งเครื่องบูชาสูงสุดเลยก็คือบัลลังก์ของเทพ ที่ว่าเอ่อจะมีเก้าอี้ห้าตัว คนจีนจะเรียกว่าปอจอปอจอก็คือรัตนบัลลังก์หรือว่าบัลลังก์แก้วที่ว่าเราใช้ต้อนรับเทพเจ้านะครับก็ปกติโดยทั่วไปแล้วจะตั้งสี่ตัวก็ได้เก้าอี้บัลลังก์ก็จะมีปึงเถากงปึงเถาม่าหลักเมืองกงหลักเมืองม่า ส่วนองค์ตรงกลางนี้คือเราไม่สามารถล่วงรู้ได้ว่ามีจะมีเทพผู้มีศักย์ใหญ่มาร่วมในพิธีด้วยหรือเปล่าเราจึงตั้งไว้เผื่อไว้สำรองไว้ ส่วน การตั้งห้าเก้าอี้บัลลังก์ห้าบัลลังก์เนี่ย ถ้าดูในทางโหราศาสตร์ก็คือเน้นเกี่ยวกับธาตุทั้งห้าดินน้ำไฟไม้ทองครบตามห้าธาตุ ข้างบนที่คล้ายๆกับฉัตรนะครับ อันนี้จะเป็นฉัตรจีน คนจีนเขาจะเรียกว่าเหนี่ยสัวก็คือ ฉัตรประจำองค์ของเทพเจ้า เป็นเหมือนกับ เครื่องประดับเกียรติยศเบื้องเป็นเครื่องสูงของเจ้าสังเกตดูเวลาเราแห่เจ้านะครับเราแห่เจ้ามาเนี่ย เขาจะต้องเอาฉัตรตัวนี้ออกมาด้วยเสมอ เพื่อที่จะเป็นเหมือนกับคนไทยเหมือนกับเทพทางไทยที่ว่าเขาใช้กรดสัพพทนกลางกั้นให้นะครับเป็นเครื่องสูงนะครับประจำองค์ท่าน ส่วน สองข้างนี้ จะเป็นกิมฮวย กิมฮวยนี้ก็คือเครื่องสักการะบูชาเทพเจ้าสองข้างนะครับเป็นเครื่องบูชาเทพเจ้าเพื่อที่จะน้อมสักการะบูชาแล้วก็ ขอโชคลาภสิ่งอันเป็นสิริมงคล น้ำชาน้ำเครื่องสักการะบูชาอีกอย่างก็คือน้ำชากับน้ำเปล่าโดยเวลาตั้ง ถ้าเราตั้งโต๊ะใหญ่เราสามารถปฏิบัติได้ครบถ้วนเลยก็คือเราสามารถตั้งได้สิบสองใบถ้วยน้ำชาเวลาจัดถ้วยน้ำชากับน้ำเปล่า น้ำเปล่าคนจีนเรียกเชงจุ้ย มีแต่กับเชงจุ้ยถ้าเราจัดให้เราสังเกตดูว่าถ้วยด้านในอ่ะจะเป็นน้ำชาจะติดกับองค์เทพ ส่วนถัดออกมาอีกจะเป็นน้ำเปล่าจะเป็นเชงจุ้ยจะอยู่รองลงมา เครื่องสักการะบูชาสังเกตดูนะครับจะมีจะมีสับปะรดนะครับ สับปะรดเห็นไหมครับจะวางสองมุมของโต๊ะเลยสับปะรดนี้คนจีน เขาจะเรียกว่าอ่างลาย อ่างลายนี้หมายถึงว่าหัวฮีสื่อลายอ่างสื่อก็คือเรื่องที่ดีที่เป็นมงคลเข้ามาเข้ามาหาก็จะตั้งสับปะรดไว้โดยเราตั้งตั้งตั้งยอดขึ้นจะมีการประดับยอดทับทิมด้วยนะครับยอดทับทิมเนี่ยประดับยอดทับทิม ส่วนของไหว้ที่เป็นเครื่องถวายจริงๆเลยจะอยู่ด้านหน้าทั้งหมดเลย เริ่มต้นก็คือส้ม ไต่กิก มหามงคล แอปเปิลเพ่งกล้วยเพ่งกล้วยเพ่งอ่างไหว้แล้วร่มเย็นเป็นสุข แล้วก็จะมีสาลี่ สาลี่นี้คนจีนเรียกว่าสัวตังลายสัวตังลายก็คือจีงึงลายเงินทองมา เงินไหลเข้า กล้วยหอมเกงเจียเกงเจียเจียชายเรียกเงินเรียกทองเข้ามาสังเกตดูนะครับเวลาเราไหว้เจ้านะครับขออธิบายนิดนึงคือ ถ้าเราไหว้เจ้ากล้วยหอมอ่ะเราจะหงายขึ้นแล้วก็จะชี้ปลายไปหาเจ้าเหมือนกับมือของคนนะครับที่ขอโชคขอลาภสิ่งเป็นสิริมงคลนะครับ จะจะไม่คว่ำลงต้องหงายเสมอนะครับ ส่วน องุ่นคนจีนจะเรียกว่าผู่ทอ ภูแปลว่าพูนทวีเพิ่มก็คือให้สิ่งบรรดามีทั้งหลายสิริมงคลเนี่ยให้ไหว้แล้วให้เพิ่มทวีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆส่วน ขนม ขนมต่างๆเขาจะเรียกว่าโง่กล้วย โง่กล้วยไม่ใช่อ่าไม่ไม่ใช่ผลไม้อย่างเดียวจะเป็นพวกก๋วยทอดต่างๆอันนี้เราเน้นมากก็คือสิวทอ ลูกท้อเนี่ยครับสิวท้อนี้ไหว้แล้วเสริมสิริมงคลให้มีสุขภาพแข็งแรงอายุยั่งยืน รองลงมาก็คือฮวกกล้วย อันนี้นะครับฮวกกล้วยฮวกกล้วยนี้ก็คือไหว้แล้วโชคลาภเพิ่มทวีคำว่าหวกหมายถึงทวีขึ้นนะครับ ส่วน อันนี้คืออ่างทอกล้วย จะเป็นขนมที่รูปทรงคล้ายกันกับคล้ายกันกับลูกท้อนะครับ อันนี้ไหว้ในกรณีที่เราไม่สามารถจัด สิวท้อนั้นไหว้ได้เราก็สามารถไหว้นี้แทนได้แต่อันนี้เสริมเพื่อให้เกิดความสิริมงคลเกี่ยวกับอายุด้วยนะครับ แล้วก็หมี่ มี เขาจะเขียนว่าเชียงซิวมี เชียงนี่ก็คือยาวมากยืนยาวยั่งยืนมากซิวนี่ก็ยืนอายุ หมี่ก็คือเส้นหมี่คือเป็นเส้นหมี่ที่ไหว้แล้วผู้ที่ไหว้แล้วก็ลาไปรับประทานจะมีอายุยั่งยืนสุขภาพแข็งแรงนะครับ ทุกอย่างของทุกอย่างเราประดับยอดทับทิมหมดเลยนะครับส่วนออของหวานนะครับเมล็ดพืชมงคลห้าอย่างแล้วก็จะมีของเจห้าอย่างก็จะมี แปะกล้วย แปะกล้วยหมายถึงว่าทำอะไรก็ให้ราบรื่นไม่มีอุปสรรค อันนี้จะเป็น มะม่วงหิมพานต์ เวลาเราเรียกให้เกิดสิริมงคลเราจะเรียกว่าเส้งปวยเต่าเส้งปวยก็คือไม้คว่ำหงาย คือการคว่ำหงายปุ๊บไม้คว่ำหงายลงไปปุ๊บหมายถึงประสบผลสำเร็จ ส่วนอันนี้อ่างจ้อ หวานชื่นไม่มีขื่นขบนะครับอ่างจ้อนี้จะแดงมงคลแล้วก็หวานถั่วแดงก็เหมือนกันนะครับถั่วแดงการเจริญงอกงามรุ่งเรืองส่วนอันนี้คือเก่ารัก เกาก็คือสูงรักก็คือพลัง power ให้ผู้ที่ไหว้เนี่ยมีความรุ่งเรืองแล้วก็มี power สูงๆทำอะไรก็มีประสิทธิภาพแล้วก็ขึ้นสู่ที่สูงตลอดไม่ตกต่ำนะครับ ส่วนของเจห้าอย่าง ของเจห้าอย่างนะครับจะมีหนึ่ง สอง สาม สี่รวมทั้งหมี่ด้วยนะครับ เห็ดหูหนู จำฉายจำฉายนี้ก็คือดอกไม้จีนจำคือเข็มหมายถึงให้มีสติปัญญาหลักแหลม คิดการต่างๆได้อย่างรวดเร็วแล้วก็สำเร็จ แล้วก็เห็ดหอมนะครับเห็ดหอมแล้วก็จะเป็นหูกีนี้ฟองเต้าหู้อันนี้จะเป็นของมงคลทั้งหมดเลยนะครับ อักษรมงคลจะมีขอเทพเบื้องบนเบื้องด้านในอีกนะครับ เพ่งอ้างอยู่อีหกแชเจีย ร่มเย็นสมปรารถนาดาวแห่งโชคลาภประกายแสงทอประกายแสงออกมานะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่ง ปู้กุยกิ๊กเซียงหออุ่งลายปู้กุยก็คือมั่งคั่งร่ำรวยกิ๊กเซียงมหามงคลหออุ่งสิ่งดีๆต่างๆทั้งหมดเนี่ยให้เข้ามาร้ายก็คือให้เข้ามาอันนี้จะเป็นคำขอพรที่ว่าเสริมสิริมงคลให้นะครับ จะมี เครื่องประดับด้านหน้านอกจากโคมมงคลต่างๆที่เราใช้ประดับบูชาเพื่อต้อนรับองค์เทพเจ้าแล้วจะมีก่งนั่นแหละครับก่ง คนจีนจะเรียกว่าก่งแต่เอ่อเราเรียกในภาษาไทยที่เข้าใจง่ายก็คือโคมทองโคมทองนี้เป็นงานประดิษฐ์ จะทำแบบลักษณะแบบโบราณแล้วก็จะมี มาลัยร้อยล้อม อันนี้ คือโคมส่องแสงสว่างให้ทางชีวิตแล้วก็ให้พบโชคลาภสิ่งอันเป็นสิริมงคลเราใช้ไหว้ไหว้เสร็จแล้วเราก็จะเผาถวายอันนี้ก็จะเป็นของบรรดาเจ้าภาพนะครับเขาจะจะจัดมาไหว้ แล้วก็ ผู้ที่มาร่วมไหว้ด้วยก็จะมีผู้มีจิตศรัทธาก็จะมี จะมีเอ่ออันนี้เขาเรียกว่าหาบเงินหาบทองนะครับ หาบเงินหาบทองหาบเข้าบ้านเราอธิษฐานขออากงอาม่า ลูกหลานน้อมถวายหาบเงินหาบทองขอให้เงินมีเงินเป็นหาบมีทองเป็นหาบไหลมาเทมาเข้ามาในบ้านเรานะครับเนี่ยครับก็จะเป็นลักษณะของการมาร่วมไหว้บูชาด้วยครับอันนี้เราจะไหว้ไหว้คู่กันกับ คำขอพรอันนี้เอามาลองเวลาเราถวายนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็น ชุดไหว้ เครื่องทรงของเทพ อันนี้จะเป็นเขาเรียกเผานะครับเผานี้ก็คือเครื่องทรงของเทพอันนี้ก็จะเป็นของเจ้าพ่อหลักเมืองหลักเมืองกง อันนี้ก็จะเป็นของของปึงเถาม่า องค์ปึงเถาม่า ครับจะมีสองด้านจะจะถวายปึงเถากงปึงเถาม่าหลักเมืองกงหลักเมืองม่านะครับ เมื่อขบวนพิธีผ่านมาเขาจะมีต้นขบวน ต้นขบวนก็คือเขาเรียกแบเถาลอที่เป็นไม้ไผ่สองสองข้างเป็นประตูสวรรค์ เวลาเราเชิญถ้าเราโต๊ะใหญ่ โต๊ะรวม บางทีเราจะอาจจะขอโอกาสพิเศษจากทางขบวนขออัญเชิญขบวนแบเถาลอคือต้นขบวน เข้ามา ประดิษฐานในมณฑลพิธีนี้ เพื่อเสริมสิริมงคลให้ผู้ที่มาร่วมไหว้ ในขณะที่ไม้ไผ่ ซึ่งเป็น ของมงคลของเทพเจ้า แล้วก็โคมเต็งล้างแล้วก็ป้ายมงคลมาประดับประดิษฐานอยู่ที่โต๊ะบูชามณฑลพิธีทางเจ้าภาพจะมา จุดธูปไหว้หรืออาจจะมามานั่งคุกเข่าไหว้เพื่อขอพรในวาระนั้นเป็นพิเศษเพื่อให้ทุกคนในครอบครัวและผู้ที่มาร่วมไหว้กับเรา มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองได้รับกระแสแห่งโชคลาภเพราะว่า เขาเรียกว่า ไม้ไผ่สองด้านนี้เขาคนจีนจะเรียกว่าไฉคีไฉคีนี้คืออะไรบางคนก็ไม่เข้าใจว่าทำไมศาลเจ้าจะต้องมีไอ้ไม้ไผ่สองอันแล้วมีผ้าแดงผูกโยงหากันไฉคีนี้คือ ประตูที่มนุษย์ติดต่อกับสวรรค์ เวลาไฉคีเข้ามา ประตูสวรรค์เปิด องค์เทพเจ้ารับรู้สิ่งที่เราสักการะบูชาทั้งหมดเปรียบเสมือนกับว่าเราสื่อสารโลกมนุษย์กับโลกสวรรค์ให้บรรจบกันเพื่อที่ว่าเราจะได้ขอพร ต่อท่านโดยตรงเลย ตัวนี้สำคัญคือทางเจ้าพิธีหรือเจ้าภาพ เมื่อไฉขี้เข้ามาจะประกาศทางไมค์นะครับให้ผู้ที่มาร่วมไหว้หรือแม้แต่ผู้คนทั่วไปเลยเนี่ยให้อธิษฐานจิตในตอนนั้นเลยเพื่อที่จะรับเพื่อที่จะได้รับพลัง บารมี อย่างสูงสุด เพราะว่าช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่เราสามารถอธิษฐานขอได้ทุกอย่าง อันเป็นสิริมงคลต่างๆนะครับ ก็วันนี้อ๋อปีนี้มีพิเศษ ปีนี้มีพิเศษนะครับ ก็จะมีเอ่อผู้ที่มีจิตศรัทธาเลื่อมใสก็จะมาถวายน้ำตาลทราย ดีกว่าทุกๆปี เพราะว่า ปีนี้จะมีน้ำตาลทรายเข้ามาในมณฑลพิธีด้วยน้ำตาลทรายเนี่ยคนจีนจะเรียกว่าเตี่ยมทึงเตี่ยมทึงก็คือว่า จะเป็นหวานชื่นตลอดไม่มีขืนขม ก็จะเป็น ของไหว้ที่เป็นสิริมงคลยิ่งนะครับ เวลาเราตั้งไหว้ สังเกตดูนะครับตามตามตามกระเช้าตามที่เขามาไหว้ร่วมเนี่ย เขาเขาไม่สามารถตั้งนั่งไหว้เป็นจอกแก้วจอกอ่าน้ำสะอาดน้ำดื่มได้เขาจะ เอาใบเอาใบชาเขาจะติดใบชาไว้ทุกทุกทุกกระจาด เพื่อที่ว่าจะได้ถวายทั้งชาทั้งเครื่องบูชานะครับ ก็วันนี้นะครับก็ได้มาอธิบายวิธีการตั้งที่ถูกต้องให้ เพราะว่าอยากสืบสานประเพณี อันดีงามของชาวจีนที่ว่าสืบทอดกันมา รุ่นต่อรุ่น อยากให้คนเยาวชนรุ่นหลังหรือว่ารุ่นต่อมาได้เรียนรู้วิธีการตั้งโต๊ะไหว้ที่ถูกต้อง แล้วก็ของไหว้อันเป็นสิริมงคลต่างๆ เพื่อที่จะได้สืบสานวิธีการไหว้ประเพณีอันดีงามของเราสืบต่อไปอีกยาวนาน เพราะว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ถ้า ไม่ไม่สืบทอดมันจะขาดช่วงไป วันนี้ก็เลยเป็นโอกาสดีจึงขอ อ่าอนุญาตว่าอธิบายวิธีการตั้งที่ถูกต้องพร้อมทั้งเครื่องไหว้ที่เป็นสิริมงคล เพื่อให้ทุกๆท่านได้ดูเป็นข้อมูลนะครับว่าเออเราสามารถตั้งโต๊ะไหว้ในลักษณะแบบนี้ หรือแม้แต่เราตั้งโต๊ะเล็กกว่านี้ก็ได้ไม่เป็นไร เพราะว่าถ้าเป็นโต๊ะส่วนตัวก็จะไม่ใหญ่มากนะครับ แต่เครื่องไหว้ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ จัดตามที่เจ้าภาพที่ว่ามีจิตศรัทธาไหว้ได้เลยนะครับ ของไหว้ไม่ว่ามากหรือน้อย ไม่ใช่สิ่งสำคัญ แต่ขอให้มีจิตเลื่อมใสศรัทธาอย่างจริงใจและจริงจัง สื่อตรงต่อองค์เทพเจ้านะครับ ท่านจะได้รับอานิสงส์ผลบุญ แล้วได้บารมีจากองค์เทพเจ้าอย่างเปี่ยมล้น แล้วก็ท่านจะเจริญรุ่งเรืองมีโชคลาภสิ่งอันเป็นสิริมงคลเข้ามาในชีวิต ของไหว้แม้แต่ส้มแค่สี่ลูกธูปแค่สามดอก เราก็สามารถไหว้ได้ครับ มันขึ้นอยู่กับว่าเรามีใจเลื่อมใสศรัทธาอย่างยิ่งต่อองค์เทพเจ้านะครับ วันนี้ก็ได้อธิบายได้ครบถ้วนแล้วนะครับ เพื่อเป็นข้อมูลในการศึกษาในการปฏิบัติได้ ก็อยากเรียนอีกอีกนิดนึงนะคะว่า ถ้าเกิดว่าท่านผู้มีจิตเลื่อมใสศรัทธาอยากจะตั้งโต๊ะไหว้อยากจะสักการะบูชาเทพเจ้า หรือว่าต้องการความรู้ข้อมูลนะครับ สามารถมาสอบถามได้นะครับ ที่ร้านขอนแก่นปลาตู้ก็ได้ หรือว่าที่ร้านสวนแก้วก็ได้นะครับ ถนนหน้าเมืองขอนแก่นเรานี้นะครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ได้ติดตามนะครับกราบขอบพระคุณมากครับครับ